4 ปีนักษัตริย์มีความหมายรวมที่ต้องระวังภาพรวมของโลกใบนี้คือ 1. ระกาโดน 100% ไก่กินทั่วโลก คุณไปดูได้เลยครับ ทุกเชื้อชาติบริโภคไก่เป็นหลัก นั่นหมายถึงเตือนเรื่องเศรษฐกิจยังต้องระวังอยู่ เศรษฐกิจอาจจะอันตราย อาจจะยังไม่เติบโตดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้มาก ต่อมาครับ ปีเถาะคือ sensitive เรื่องอารมณ์ความรู้สึก โดยเฉพาะเรื่องศาสนา ความเชื่อ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการพูดจาถกเถียงกัน โดยที่ไม่รู้ว่าใส่ร้ายหรือไม่ใส่ร้ายแหละ แต่มันทำให้เกิดการถกเถียงกันมากมาย ที่ยังต้องระวังอยู่ ต่อมาคือมะเมีย ปีหน้าเตือนเรื่องอุบัติเหตุครับ ยังมีอยู่ แต่อุบัติเหตุในที่นี้มันเกิดขึ้นได้ทุกวัน แต่สิ่งที่พี่ริวกำลังพูดคืออุบัติเหตุที่มันใหญ่ครับ อย่างเช่น รถไฟให้ระวังข่าวอุบัติเหตุนะครับที่เกี่ยวกับรถไฟนะครับในทั่วโลก รถไฟตกราง มีคนเสียชีวิตมากมาย รถไฟชนกัน หรือเกิดอุบัติเหตุลอบวางระเบิดหรืออะไรก็ตามนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะครับ พวกนี้เรื่องรถนะฮะที่อยู่ดีมีคนขับรถเอาระเบิดเอาอะไรพุ่งเข้าชนนะฮะทำร้ายคนอื่น อันนี้ต้องระวังในปีหน้า ต่อมาปีชวดมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นกับอาหารการกินเชื้อโรคต่างๆ ที่กำลังจะมานอกเหนือจากโรคโควิดแล้วนะครับผมก็ระวังภัยที่เกี่ยวกับอาหารด้วยนะครับผมเพราะว่าเคยได้ยินไหมฮะก่อนหน้านี้จะมีทั้งโรคแอนแทรกโรคอีโบลาโรคอะไรที่มันเกิดจากในอาหาร เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังหรือเตือนเรื่องการขาดแคลนอาหาร อาจจะมีภัยที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกภัยเกิดจากคำพูดสงครามการเจรจากันการอะไรที่มันยังไม่ดี มันก็จะเกิดทำให้ภาวะเศรษฐกิจในปีหน้ายังคงแพงอยู่ ยังคงต้องระมัดระวังอยู่ เพราะฉะนั้นใช้เงินทองอะไรก็ระมัดระวังจับจ่ายใช้สอยให้ระวังด้วย